สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทได้เมนูแซ่บๆค่ะ นัทได้แกงผักหวานป่าใส่ปลาแมคเคอเรลย่างเนาะค่ะ มาจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ แล้วก็ส้มตำค่ะ ส้มตำปลาร้า ผักก็สิมีบักเขือเปราะจ้ะ ผักชะอม ผักขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักอีหนอกบ้านเฮาเนาะค่ะ ใบบัวบกเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็แคบหมูจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินกันนะแซ่บๆจ้ะ เมนูแซ่บๆมื้อนี้ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อ ก่อนไปกินก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงค่ะ แกงผักหวานจ้ะพี่น้องจ๋า ตาแซ่บแท้จ้ะ ส้มตำซะก่อน แซ่บ ผักหวาน ซดน้ำ ฮ้อนๆนะจ๊ะ จะแม่นแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ มีแฮงคักจ้ะ มีแฮง ต้องขอประทานโทษขออภัยด้วยจ้ะ นัทใส่มือหยิบผักหวานจ้ะ แซ่บ แกงแบบบ้านเฮา แบบบ้านๆ แซ่บ ผักหวานมันหวานซะละจ้ะ มันแต่ยอดอ่อนๆเนาะจ้ะ ครั้งแรกได้กิน มาอยู่นี่ 8 ปี ครั้งแรกได้กินผักหวาน <laughs> เข้ากันคัก อันนี้ใบบัวบก บักพริกที่ซื้อมาแดงๆอะจ้ะ เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า นัทใส่บ่กี่หน่วยจ้ะ มีแฮงคัก แซ่บคักจ้ะ บ่มีปลาค่อย่างใส่จ้ะ ซื้อปลาแมคเคอเรลมา ปลาแช่ช่องฟรีซนะคะ แซ่บ นัทไปเฮ็ดงาน <coughs> เผลออันนั้น ดึงสายไฟ ประตูปิด แขนแกว่งไป แกว่งบ่ทันสุดจ้ะ ออกจากห้องบ่ทันสุด หนีบแขนเลย เพิ่งไคแน่ แคบหมู แซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้ ไปเฮ็ดงานมา เลิกงานมา หิวข้าวว่าซั่น มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานกันนี่ ได้แผลมาอีก บอสบอกงาน มื้อนี้พอแต่ไปทำเก้าอี้ผู้ป่วยอะค่ะ ในแคร์โฮมอะ มันแตกอะค่ะ บัดนี้ข้างในมันสิเป็นเหล็ก ไปลากเก้าอี้ออกมา ขูดแขนเจ้าของ เลือดไหลซิบๆอยู่จ้ะ น้ำตาอยากแตก <laughs> มีแต่แนวจ้ะ ได้แผลมาอีก <laughs> แซ่บคักจ้ะ แซ่บ ตำส้มก็แซ่บ แกงผักหวานก็แซ่บ หวานหวานจ้ะ ผักหวาน อันนี้แกงบ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะนี่ มันหวานนำผัก แซ่บ แกงใส่หอมแดงแขก มันก็หวานเข้ากันเลยจ้ะ แซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ นัทเฮ็ดไว้อยู่วิธีทำ ผัก แซ่บแซ่บ อากาศครึ้มแล้วจ้ะ ฝนตก เฮ็ดงานอยู่เลิกงานฝนตกเสยจ้ะ แถมน้ำแข็งลงอีก หิมะ ฝนตกช่วงนี้ หลายฤดูเหลือเกิน มื้อหนึ่งสี่ฤดูจ้ะ ใบบัวบก แก้ช้ำใน เป็นยา จ้า นัทก็อิ่มแล้วค่ะ แซ่บแซ่บจ้ะ มื้อนี้แซ่บแฮงสุดๆเลย ส้มตำเหลือนัทก็สิเก็บไว้กินต่อเนาะค่ะเนาะ แกงก็เบิดแล้ว แต่ว่ายังในหม้อค่ะ ไว้กินมื้อหลัง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ